ในเรื่องของผู้สูงอายุเป็นเรื่องต่อเนื่องในเรื่องของการส่งเสริมการจ้างงานสำหรับผู้สูงอายุ
ครับ
อันนี้ก็ดีนะเพราะว่าบางท่านนะครับ ทุกวันนี้อายุเกิน หกสิบ ปีไปแล้วเนี่ยแต่ยังมีศักยภาพอยู่
โอ้ยเก่งๆเยอะ
ก็หลายท่าน อืม
ทั้งเก่งทั้งมีประสบการณ์
ใช่ ซึ่งในประเด็นนี้ครับรัฐบาลก็มุ่งที่จะขยายโอกาสการมีงานทำและการจ้างงานผู้สูงอายุนะครับที่เหมาะสมกับวัยแล้วก็ประสบการณ์ โดยกระทรวงแรงงานครับได้จัดทำรายงานการพิจารณาศึกษาเรื่องนี้ของคณะกรรมาธิการแรงงานวุฒิสภานะครับ ซึ่งรายงานก็ได้ศึกษาสภาพปัญหาและสถานการณ์การจ้างแรงงานผู้สูงอายุในประเทศไทยรวมถึงกฎหมายผู้สูงอายุในประเทศไทยที่เกี่ยวข้องกับการขยายโอกาสและการมีงานทำและส่งเสริมการจ้างงานที่มุ่งให้ไทยนั้นมีกำลังแรงงานจากผู้สูงอายุนะครับ ข้อเสนอเชิงแนะ ขอไปครับข้อเสนอแนะเชิงนโยบายก็จะมีเรื่องของการกำหนดนโยบายและยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนที่สามารถขับเคลื่อนได้ทั้งในภาพรวมระดับประเทศไม่ว่าจะเป็นนโยบายสนับสนุนการจ้างงานผู้สูงอายุโดยหน่วยงานราชการทุกระดับของประเทศเลยนะครับซึ่งตรงนี้จะให้จ้างผู้สูงอายุเข้าทำงานในลักษณะหนึ่งหน่วยงานหนึ่งผู้สูงอายุ
อ่า
เท่ากับว่าในจังหวัดใดก็ตามหรือในอำเภอใดก็ตามที่ย้ายย่อยลงมาแล้วต้องมีการจ้างผู้สูงอายุสักหนึ่งท่าน
ครับ ดีนะฮะทั้งรัฐและเอกชน
หน่วยงานนั้นๆใช่
ก็ร่วมด้วยช่วยกัน
ใช่ครับถือว่านอกจากมาช่วยทำงานแล้วยังเป็นขวัญและกำลังใจของทีมงานด้วย
โอ้ น่ารักนะ บางทีแหมผู้สูงอายุท่านก็มีประสบการณ์ชีวิตหลายอย่าง
<laughs> นะ อ่า
ก็ให้ข้อคิดให้ข้อเสนอแนะที่ดีได้มากมายนะครับ
ใช่ ถูกต้อง แล้วก็มีข้อเสนอแนะเชิงการปฏิบัติการนะครับมีสอง step นะครับเชิงนโยบายกับการปฏิบัติการในการปฏิบัติการก็จะมุ่งเน้นการบูรณาการของหน่วยงานภาครัฐโดยคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาตินะครับจะกำหนดนโยบายยุทธศาสตร์เพื่อให้หน่วยงานหลักและก็หน่วยงานส่งเสริมทุกกระทรวงเลยดำเนินนโยบายและดำเนินการในการจ้างงานผู้สูงอายุอย่างเป็นรูปธรรมโดยเฉพาะผู้ที่มีประสบการณ์และเชี่ยวชาญในสาขาอาชีพที่เป็นที่ปรึกษาหรือวิทยากรแก่ผู้ปฏิบัติงานใหม่โดยกรมการจัดหางานเป็นหน่วยงานเจ้าภาพนะครับในการเสริมทักษะด้านอาชีพในการดำรงชีวิตอย่างมั่นคงซึ่งตรงนี้ครับจะเป็นการดำเนินการร่วมกับสถาบันวิทยาลัยชุมชนและกรมกิจการผู้สูงอายุนะครับและข้อเสนอแนะด้านกฎหมายก็ยังมีประเด็นเรื่องของการคุ้มครองแรงงานผู้สูงอายุนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของการเพิ่มคำนิยามคำว่าแรงงานผู้สูงอายุ ซึ่งตรงนี้เขาบอกว่าควรที่จะต้องมีการจูงใจให้ผู้ประกอบการเนี่ยรับเข้าผู้สูงอายุทำงานด้วยไม่ว่าจะเป็นมาตรการทางด้านภาษีอย่างเช่นรับผู้สูงอายุเข้าทำงานปุ๊บจะมีมาตรการภาษีพิเศษอะไรอย่างเงี้ยไปช่วยเขา
อืม อ่า อันนี้เขามีอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าจะเพิ่มเติมก็เป็นการดึงดูดมากขึ้น
อ่า ใช่ ใช่หรือจะมีเงินอุดหนุนให้เขาถ้าเกิดสมมติคุณรับผู้สูงอายุมาในโรงงานคุณสองสามคนอาจจะมีเงินอุดหนุนพิเศษอะไรให้สถานประกอบการหรือเปล่า
อ่ายอดเยี่ยมเลยยอดเยี่ยมเลยนะครับ
อะไรอย่างนั้นหรือว่ายกเว้นค่าธรรมเนียมอะไรพวกนี้นะครับ
อืม
ใครที่จะหาข้อมูลนะครับข้อมูลดูได้ที่สำนักงานจัดหางานทุกจังหวัดแล้วก็แอปไทยมีงานทำแล้วก็เว็บไทยมีงานทำครับ
ครับ ก็เป็นช่องทางทั้งในส่วนของผู้สูงอายุ
ครับ
ที่ต้องการหางานทำ
อ่ะเหงาเหงาไง
นะครับ รวมถึงคนที่ต้องการจะจ้างงานผู้สูงอายุนะครับ
ครับ
ก็นี่แหละทางจัดหางานก็จะเป็นศูนย์กลาง
อืม ครับ
นะครับ